คนนี้คนนี้ใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะอยู่หรือเปล่าคะเฮ้ยเฮียแม่งแมทิกกูเลยฮัลโหล
ครับคุณว่าไง
อุ้ย
อย่าบ้า ตื่น
<laughs> ฮัลโหลค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อไฮครับไฮ
เซฮายเหรอคะ
น้องเราอยากรู้จัก
สวัสดีค่ะเธอชื่ออะไร
ชื่อชอตี้ครับ
ซซซอตี้
ชื่อน่ารักจัง
ชื่อซอซอซอตี้เหรอซอตนะ
ชอตี้ครับชอ
ชอ
ตี้
ช็อตช็อตตี้
ช
ช็อต
ชอครับชอ
ชอชอ
ชอตี้
ชอตติ้ง
ค่ะชอตี้ครับชอตี้
ชื่อญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
มัน
มึงเอาโทษนะชอตตี้หรือญี่ปุ่นอีควายมึงนี่โง่นะไอ้เหี้ยชอตตี้มันเป็นฝรั่งแล้วเพื่อน
เคยชื่อญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะ มันชื่ออะไรแต่ว่าชื่อชอตี้ค่ะ
โอ้ยผัวมาหา
ไม่ใช่ครับ
นะคะ ใช่
ชื่ออะไรครับพี่สาวชื่ออะไรครับอ๋ออยากอยากมีผัวครับทำยังไงครับ
ผัวกู เดี๋ยวพี่พาไปหาผัวไปไปค่ะหนู
ทำทำยังไงครับ
แล้วพูดว่าใช่ค่ะชื่อหลังอย่างเงี้ย
แล้วหนูจะได้ผัวเลยเหรอ
หนูได้ผัวเลยเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขาอุ้มไปมึงไปอุ้มน้องพี่ชื่อโบลิ่งนะไอ้นี่ชื่อเซรีนไปน้องสาวพี่ละเดี๋ยวพี่พาหม้อเอง
หนูอยากมีผัวครับหนูอยากมีผัว
ว้ายถูกใจกว่าไอ้เฮียน้องคนเนี้ยกูชอบมึงมาดิเอาขึ้นฮัลโหลค่ะหัวดำหัวด
ว่าว่าไงครับพี่
หืม
โสดหรือเปล่าคะ
หนูหนูต้องพูดกับเขายังไงครับ
ำแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเฟียสครับเฟียสเฟียส
ที่ถามฉันที่ถาม
พี่อายุเท่าไหร่คะ
สิบแปดครับ
พี่เขาอายุสิบแปดครับพี่สาว
เขามีหวานใจหรือยังคะ
พี่พี่มีหวานใจหรือยังครับ
มีมีแล้วครับพี่
ว่ามีละไม่เอาเป็นคนรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไข่ต้มพี่
ไข่เจียวไม่ได้หรอครับ
ไม่เอาครับ ผมชอบไข่ต้ม
ไข่ตุ๋นได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ กินไข่ต้ม
ไข่ต้มอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ถามพี่ไข่หนูได้ไหมพี่
ไข่หนูได้ไหมครับ เอ้า
อะไรนะ
ไข่หนูได้ไหมครับ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไข่
ผมกินแต่ไข่ไก่อะ
ไข่ต้มยังมาตูมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ กินกับมาม่า
ไข่
แค่ต้มพอ
ไข่ต้มแบบไม่สุกได้ไหมครับ
ได้พี่
พี่สาวเขาเรียกหนูว่าว่าพี่อะ
ถามกันดิเขาอายุเท่าไหร่สิบแปด
พี่จะมาเรียกหนู
พี่เรียกเราน้องเรา
พี่ จะมาเรียกพี่ได้ยังไงอ่ะ หนูลิ้นไก่ยังไม่โตเต็มที่เลยนะ
คุณจะมาเรียกคุณจะมาเรียกน้องเราว่าพี่ได้ยังไง น้องเรายังไม่โตเลย
ใช่เหรอ
ใช่น้องเราตัวแค่
กับกาแฟคู่กับกาแฟ
ถามที่ถามที่ถามเขามีหวานใจหรือยัง
พี่ พี่มีหวานใจหรือยังคะพี่
ไม่มีครับพี่
หนูเป็นได้เปล่าหนูพอเป็นได้
หนูเป็นได้ไหมอ่ะพี่
เออน้องสาวหนูเองค่ะ
ว้าน่ากลัวจัง
น้องสาวหนูเองพี่ไม่เอาหนูตุดาดิ
ไม่ได้เลยพี่มาเลยครับ
น้องสาวเรานายไม่เอาเราด่า
มาเลยให้ด่ามาด่ามาเลย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ได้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 
เออเจ็บเจ็บเจ็บเลยเจ็บเลยร้องไห้
พี่นามสกุลอะไรคะพี่
อ้าวผมเหรอ
คะพี่
<laughs> ผมไม่มีนามสกุลผมโนเนมอ่ะ
เบบี้บูปะเนี่ย เบบี้บูปะเนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นนามสกุลหนูก็ได้คะพี่
นามสกุลอะไรอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
น้องมันได้ใจกูจริงๆเลยวะได้เชื้อไอรีนมาเยอะ
พี่อยากได้นามสกุลอะไรคะ ถ้าอยากได้นามสกุลใหม่เดี๋ยวพาไปตั้งที่เขตเลย
อะเด
ไอรีนมึงสอนน้องแบบนี้เหรอลีน
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ หนู
พี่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 
ลีน
ไม่รู้
น่ากลัวกันจังอ่ะ
ถ้านายไม่เอาน้องเราเราด่า
เขามาทำอะไรกันคะพี่
กินข้าวพี่
ทำไมไม่กินที่บ้านนะครับ
ก็ผมอยู่บ้านนะพี่
อยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ใต้ฟ้าบนดินพี่
ขอบ้านเลขที่หน่อยได้ไหมพี่
ฮะ พี่อันนี้พี่สอนน้องพี่ปะน่ะ
หนู หนูทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าคะ
อ๋อพี่
เห็นตรงนู้นปะตรงนู้นเขาชุมนุมอะไรกันอะไปปะ
ไปครับ ไป ไปครับ ไปครับ แล้วเวลาพี่ไปจีบหนูพี่ทำยังไงครับ
พี่เดินเข้าไปทำเลยมีเมียหรือยังครับอะไรเงี้ย
โอ้
ให้ทหารมันมีไหมหรือว่ามีเมียหรือเปล่า
มีกิ๊กไหม
ใช่พี่มีเมียแล้วพี่สนใจมีกิ๊กอีกสักคนหรือเปล่าแบบนี้ใช่ครับ
ครับครับไม่ครับ
โอ
ไป้ไปไปตี้
ย โอ้ยคนลุก สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชายมีเมียหรือยังครับ
โอ้โหถามอย่างนี้เลยเหรอ
พี่สาวหนูสอนมาครับ
สอนมาดีด้วยค่ะ
โอ้โห
ถ้าพี่อยากไปเปลี่ยนนามสกุลให้ไปที่เขต แต่ถ้าอยากมีคนพิเศษให้มาหาชอตตี้นะครับ
โอ้
เออ
ยใครสอนมาเนี่ยพี่สาวสอนมาเหรอ
พี่สาวสอนมาครับ
สรุปมีเมียหรือยังถามนี่สรุปมีเมียหรือยัง
สรุปให้มีเมียหรือยังครับ
อะไรให้มีเมียยัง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 ไม่มีครับยังไม่มี
อยากมีไหมครับ
เออ
อยากอยากมีมากเลยครับ
เดี๋ยวหนูหาให้
ไม่ได้จะเป็นเมียเขาเหรอ ค่ะ
ทำไมปั่นจังวะ
<laughs> เหงา
อะหนู พี่สเปคพี่เป็นยังไงครับ
โง่ครับ
อุ้ยโอ้ยโง่ได้ดิชอบด่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งนี่มันได้เก้าใช่ไหมครับ
ได้ห้าหกหรือเปล่า
โอ้โห
หนูคิดถูกไหมครับ
คิดถูกไม่รู้แต่คิดถึงแน่นอน
พี่สาวพี่สาวหนูว่าพี่เขากำลังขี่ม้ามาเข้ามันอยู่ในใจหนูแน่เลยอ่ะ
ไม่ครับขี่ขี่มอไซค์นะขี่ม้ามันช้าไปอะ
มอไซค์รุ่นอะไรครับ
เรื่องเอ่อ เอช ทู อาร์ กัน เราชื่ออะไรนะ
หนูชื่อชอตตี้ครับ
Hey Shorty I'm Turk นะเติร์ก no love อะ
เติร์กโนเลิฟ เว้ยพี่ไปนั่งทำไมข้างหน้าพี่เขาหรอคะ
ลองลองเขาเรียกว่าลองดูของแบบนึง
พี่
ลองดูของ
พี่อุ้มใครมา
ไอ้
พี่ชื่อพี่อะไรอ่ะพี่
ลิงไอ้ลิง
ยังยืนนั่นอยู่เลย
เติร์กแปลว่าอะไรอ่ะ
เติร์กแปลว่าโจรครับ
เติร์กแปล
ที่พร้อมจะขโมยหัวใจอ่ะ
เติร์กพร้อมจะขโมยหัวใจ
ยืนอยู่นู่นเลยนี่
อ่ะหนูต้องแจ้งตำรวจไหมอ่ะ
แจ้งทำไมอ่ะ
หนูไม่รู้อ่ะ พี่สาวเขาจะขโมยหัวใจ
เอ้ยจะขโมยของน้องเราได้ไง
เขาขโมยของเราได้เปล่าอะ
ตายมาหรือเปล่าเลือกสักคนจะเอาพี่จะเอาน้อง
เป็นคนโลภเลย
อุ๊ย
<laughs> หยอกหยอก
คนนี้คนนี้ใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ เย็นหรือเปล่าคะเฮ้ยเฮียแม่งแมททิกกูเลยฮัลโหล
ครับคุณว่าไง
อย่าบ้า ตื่น
ฮัลโหลค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อไฮครับไฮ
เซฮายเหรอคะ
น้องเราอยากรู้จักอะค่ะ
ไม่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 
ไฮไหนอะเซฮายเหรอ
หน่อย หน่อย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อ๋อ น้องเราโสดอะน้องเราจีบอ่าฝึกจีบหนุ่มอยู่อะนายเป็นตัวเทสเราได้ปะ
เจ๊
อ๋อใช่เหรอครับ ใช่เหรอ
ใช่น้องเราจีบใครไม่ค่อยเป็นอะ
อ๋อ
เป็นตัวเทสหน่อยได้ปะ
อ่าฮะ
อ่าฮะหนูจีบหนูจีบหนูจีบหนูพูดว่า
ไม่ใช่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 
ที่พี่สอนพี่สอนไปพี่สอนไป
อ๋อคือมาฝึกจีบหนุ่มเหรอครับ
ใช่เออไม่ใช่อันนี้น้องเราตั้งใจอยู่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้พี่
อ๋อคือตั้งใจจีบ
อ้าวไม่ใช่
ให้ให้พี่จีบให้พี่จีบหนูไม่จีบไม่จีบ
อ้าวอ้าวเมื่อกี้หนูพูดเสื้อดำให้เดินมาหาอยู่เลยบอกไม่ให้จีบเลยวะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วแล้วพี่ชื่ออะไรคะเดี๋ยวถามแล้ว
ชื่อ ไฮไฮ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามครับ
พี่ชอบเด็กหรือเปล่าชอบจังคนโตๆอ่ะ
แล้วพี่ชอบเด็กหรือเปล่า
ทิ้งหมดเลยดิไอ้ก๊อตอะ
ชอบครับชอบชอบ
โอ้โห
แล้วพี่ชอบหนุ่มหรือเปล่า
อ่า
ต้องต้องเท่าไหร่คะเด็กทัวร์เด็กทัวร์
หนุ่มหนุ่มชื่อก๊อตอะหัวเท่าๆอะ
เออก็สักประมาณเก้ายี่สิบก็ได้ครับ
ปีหน้าหนูสิบเก้านะคะ
พี่หนูเด็กเกินอะ หนูค่อนข้างที่จะสิบเจ็ด
อืม
แต่ว่าน้องหนูสิบสองนะ ห่างกันสิบปีเองพี่พี่ว่าไงวะ
โอ้ ชอบเลยครับชอบเลย
กับอุ๊ย หนู พี่อยากได้เฟซ
ฮะ
พี่หนู add พี่ได้ป่ะอะ
ฮะ
เฟซพี่เฟซ ไอ ซี พี่ชื่ออะไรอะ
โอเคครับได้ครับได้ได้
มีแฟนหรือยังคะนะเมื่อกี้น้องเราก็โดนหลอก
ไม่มีแฟนเลย
เอ้ย
ไม่มีหวานใจเลยหรือไง
เอ้ยยี่สิบสามไม่ใครมีหวานใจเลยปะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยโกหกเปล่าหมกนี่ไง
จริง ไม่มีจริง
โอ้ยสวัสดีครับเจ๊ เจ๊เป็นหนูเหรอวันนี้เจ๊แต่งคอสเพลย์เป็นหนูเหรอ
สวัสดีนะ
เจ๊แต่งคอสเพลย์เป็นหนูท่อเหรอ
ถ้าพูดงี้เดี๋ยวเจ๊จับกินเลย
โอ้เคยเจ๊ผมก็ละ
หนูหิว
ไม่รู้ว่าผมคุ้นเสียงคนนี้จัดเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
บอกไม่ได้เดี๋ยวโดนจิ้ม
แล้วใครจะจิ้ม
ไม่รู้ไม่รู้ ถ้าบอกเดี๋ยวโดนจิ้มแน่ ไม่ได้ไม่ได้ ผมมีบาปอันใหญ่หลวงบนโลกใบนี้ เพราะว่า
โลกนี้มีแต่คนบ้า
ใช่คนที่แต่ตีมอยู่ไหมพี่
อะไรเนี่ย อะไรไนท์คิดเลยเนี่ยใช่ป่ะพี่
คนดังพี่คนดัง
ใครอ่ะเขา stream เหรอตอนไหน
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี เอฟ ซี
พี่แต่เสียงพี่คุ้นจริงพี่ พี่เสียงพี่คุ้นจริงนะพี่
ใครเล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ผมคุ้นจริง แป๊บผมถามเพื่อนผมแป๊บ
ไม่ครับ
อ๋อผิดคนพี่ขอโทษครับพี่
ครับครับไอจีไอจี
เอาไปรู้ได้ไง
ไม่มีครับไม่มี
ขอได้ไหมขอได้ไหมงั้นขอได้ไหม
อุ้ย ไม่น่าเปิดทางเลย ครับหนูไม่มีไม่มีครับหนูไม่ไม่มีไม่มี ไอ จี ไอ ซี
ไม่ไม่ ไอ จี โอ ซี หนูนั่นแหละ
พี่สัญญากับหนูได้ไหม
เออมาเดี๋ยวคัดลอกให้
ได้
ว่าเราจะอยากเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
ได้ กูว่ากูว่าใช่แน่เลย
เอฟ ผู้ใหญ่
เดี๋ยวหนูพิมพ์ให้มันต้องพิมพ์ยังไงครับ
สัตว์เอ้ย
อ่าทับมีครับอี
เฮ้ย
กูว่าแล้วเสียงคุ้นคุ้น
ใคร
รู้จักมิดไนท์ปะ
ใคร ฮะ
รู้จักมิดไนท์ปะ
รู้จัก
พี่อยู่ห้องไหนกันอะ
คนไหน
ลงลงในทวิตละ
คนเนี้ย
คนไหน
บนหัวเราเนี่ยไอ้เหี้ย
มิดไนท์ไหน
เฮ้ยพี่พี่คนนี้ต่อยโคตรตึงอ่ะผมเห็นอยู่อ่ะอีรานกิจอ่ะคนเนี้ยต่อยโคตรตึง
มึงว่ามิดไนท์ไหนอะ
โอ้ยพี่ขอร้อง
จริง
อ๋อพี่จริงไหมเนี่ย
กูกูงอมเลย
แป๊บนึง
ว่าละเสียงของคุณ
พี่แล้วพี่มาปลอมเป็นเด็กทำไมเนี่ย
ไนท์คิดอ่ะ จริงกูงอมเลยเหี้ยกูโกรธว่ะ
ขอลาพี่ไปละพี่ไปละพี่
เอา เราสัญญากันแล้วไงว่าเราจะเป็นพี่น้องกัน
พี่ พี่
เป็นคนโดนแกล้งเลยอ่ะ
กู กูอยู่กับเขามาตั้งกี่นาที
กูพาเขาไปจีบหนุ่มได้สิบคนละไอ้เหี้ยท้อว่ะ
กูพาเขาไปจีบหนู โอ้พี่กูขอร้อง
มา
พี่พี่มาทำอะไรถูกเคเนี่ย
ไปไปเล่นกันค่ะ
อยู่ห้องไหนกันพี่
ไปไปครับไป
มิดไนท์มิดไนท์ไหนวะพี่
ฮัลโหล
ปิดไนท์ไนท์คิดรู้จักหรือเปล่า
เออพี่แล้วพี่มาทำอะไรเนี่ยพี่มาให้พวกหนูพาหม้อพี่โดนทุบอีก โอ้พี
หมด่กันกู
พอพอเลยพอเลย
มิดไนท์ไหนวะพี่
อืมไอ้นี่ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวพิมพ์ให้แป๊บนึง
ไอคนที่เต็มในทวิตปะ
พี่แล้วหนูพาพาพี่ไปหาหนุ่มโอ้ชีวิต
ว่าละ
จบละ
หนูหนูอยากรู้ว่าหนูอยากรู้ว่าเขาอยู่กันยังไงไง
จริงจริงจริงๆเขาไม่ได้อยู่
โอ้โหพี่อย่าพี่
พี่มิดไนท์ไหน
กันอย่างนี้หรอกจริงๆจริงๆเขาแบบว่าเขาต่อยกัน
ช่องสาม
จริงๆอัน
หมดเลย
ไม่มีคน
นี้อัน
ชีวิตทูเคไอ้เหี้ย
เลย
จริงๆเขาต่อยกันจริงๆเขาต่อย
ความจริงถูกเปิดเผย
ไปต่อยป้าไปต่อยป้าพี่นายต่อยเป็นอยู่แล้วหรอปะ
ต่อยไม่ค่อยได้ครับต่อยไม่ค่อยเป็นเหมือนไม่ได้จอกมาครับเดินเดินไม่ห้าวต่อยได้อย่าง
เหมือนดิวบี้
คุณ
เดียว
พี่ไฮพี่ไฮพี่ไฮต่อยไหมต่อยไหม
อ๋อเออผม ต่อยไม่ค่อยเก่งอะครับ
หนูก็ต่อยไม่เป็นเหมือนกัน
เพิ่งฝึกต่อยเอง
แล้วเราต้องไปไหนต่อกูช็อต feel เลยทีนี้กูช็อตจับกูต้องทำอะไรต่อกู
เออเฮ้ยแล้วกูพาพี่กูหม้อไอ้สัตว์เออเครียดเลยเว้ย
กูโลก บอกกูที
แล้วกูพาพี่เขาพี่เขาบอกว่า จีบไม่เป็นหน้าเหมือนกวดมึงเขา
ขอจัดยาได้ไหม
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งอ่ะกูต้องทำอะไรต่อวะบอกกูที
ขอยืมได้ไหม ขอบคุณครับ
เว้ยไอ้สัตว์กูมาอยู่กับใครเนี่ย
เออไม่เป็นไรครับ
ใช่มิดไนท์ฮาเร็มไหมพี่
ใช่ครับใช่นั่นแหละ
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี